เขาได้หมื่นบาทเราได้ห้าสิบก็คือ ห้าพัน คูณด้วยยี่สิบห้าคนได้แสนสอง เขาได้หมื่นบาทครับในชั้นที่สามนะครับเราได้ครึ่งหนึ่งก็คือ ห้าพัน นะคูณหนึ่งร้อยยี่สิบห้าคนครับ หกแสนสอง ถ้าชั้นที่สี่ได้หมื่นบาท ไอ้ชั้นที่สามมันต้อง สองหมื่น ไอ้ต้อง สามหมื่น ไอ้ต้อง สี่หมื่นละ ถ้าชั้นที่สี่ได้หมื่นบาทเราได้ ยี่สิบห้าเปอร์เซ็นต์ ก็คือ สองพันห้าร้อย บาทคูณจำนวนคนนะครับหกร้อยยี่สิบห้าคน หนึ่งล้านห้าแสน พวกเราครับ องค์กรที่เอาจริงเนี่ยเพิ่งจะมีเท่าไหร่เองหกร้อย เจ็ดร้อย เจ็ดร้อยห้าสิบ เจ็ดร้อย เจ็ดสิบ แปดสิบคนเองเจ็ดร้อยแปดสิบคนที่เอาจริงเนี่ยร้อยเดือนละสองล้านแล้วนะ นี่มีคนเอาจริงเจ็ดร้อยคนนะฮะ และชั้นสุดท้ายเอาจริงอ่ะ คนร้อยยี่สิบห้า ร้อยยี่สิบห้า ยี่สิบห้าสปอนเซอร์คนละห้าที่เอาจริง สามพันหนึ่งร้อยยี่สิบห้า คนครับ ที่สำเร็จได้รายได้ หนึ่งหมื่น บาท เอาหมื่นบาทคูณ ยี่สิบห้าเปอร์เซ็นต์ เราได้ สองพันห้าร้อย คูณ สามพันหนึ่งร้อยยี่สิบห้า คน เจ็ดล้านแปดแสนหนึ่งหมื่นสองพันห้าร้อย บาท เอารายได้แค่นี้พอละท่าน เดือนละสิบล้าน ทุกคนทำเหมือนกันนะฮะ พอใช้ไหมฮะสิบล้านทุกท่าน มันเริ่มร้อนเรื่อยๆนะเนี่ย
เหนื่อยใช้จนเหนื่อย
โอ้โห หลายคนเนี่ยในชีวิตนี้ฝันอยากจะขับรถเบนซ์นะฮะ บอกเอาว่างานนี้ฉันลุยก่อนละเผลอๆนะที่บอกว่าสี่วันเนี่ยขอสองคนเถอะเนี่ยเผลอๆเนี่ยสี่วันบางคนอาจจะได้ห้าเลยก็ได้นะ นะครับ เอาไปช่วยคนไหนที่เขายังสปอนเซอร์ไม่ได้เนี่ยไปใส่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 ให้ได้เลย เพราะยังไงก็ซ้ายขวาเราไม่หลุดไปไหนสักคนเลยผมชอบแผนตรง roll up เนี่ยเอายกตัวอย่างนะสมมติว่าไอ้ห้าคนตรงเนี้ยบังเอิญเนี่ยมันลืมรักษายอดกันหมดเลย แทนที่ตรงนี้จะจะหายไปแค่ห้านะครับ ไอ้ยี่สิบห้าเนี่ยเลื่อนขึ้นมาติดไอ้ร้อยยี่สิบห้าก็มาอยู่ตรงนี้ไอ้หกร้อยยี่สิบห้าก็มาอยู่ตรงนี้ไอ้พันกว่าก็มาอยู่ตรงนี้มันเลื่อนเป็นชั้นขึ้นมาเลยนะฮะ นี่เขาเรียกว่า roll up ลูกไม่ทำใช่ไหมหลานมีกี่คนล่ะ โอ้โหขึ้นมาหมดทั้งแผงเลยนะหลานนะ เนี่ยบอกโอ้โหแผนแผนดีฮะแผนเนี้ย นอกจากสินค้าทันสมัยแล้วแผนก็ work ด้วยเอาละลองลองลองมาดูขยับขึ้นมาสักนิดหนึ่งสิครับเขาได้แสนบาทนะ แสนบาท ถ้าหนึ่งแสนบาท downline เราได้โบนัสสองฝั่งรวมกันแสนบาทเนี่ยแสดงว่าฝั่งอ่อนแปดหมื่นฝั่งแข็งสองหมื่นครับถ้าลูกทีมของเรานะครับห้าระดับชั้นมีรายได้ สองหมื่นบาทฝั่งแข็งเนี่ยมาดูตรงนี้ครับรายได้สุทธิครับ หนึ่งแสน สองแสนห้า หนึ่งล้านสองแสนห้าหมื่น สามล้านหนึ่งแสนสองหมื่นห้าพัน สิบห้าล้านหกแสนสองหมื่นห้าพันรวมทั้งหมดห้าชั้นนะครับองค์กรที่ทำงานจริงเนี่ย สามพันเก้าร้อย กับอีกห้าคนนะฮะ สามพันเก้าร้อยห้า คนเอาจริงนะที่มีรายได้ สองหมื่น นะครับ คุณรับไปยี่สิบล้านครับ โอเคไหมครับ โอ้ย นี่โอเคนะ ยี่สิบล้านบาทเลยนะฮะ เนี่ยสองหมื่นเองอ่ะ อ่ะ พอยัง พอแล้วนะไม่งั้นเดี๋ยวมึนนะ <laughs> นะฮะ โอเคหลายๆท่านเริ่มร้อนเริ่มหายใจไม่ออกนะฮะเพราะเรานั่งกันมานานแล้วก็คงจะต้อง
อาจารย์รักษายอดรักษายอด
อ่ะรักษายอด
ร้อยสามร้อย
รักษายอดนะครับ
รักษายอดรับแมทชิ่ง
การรักษายอดเนี่ยนะครับ เดี๋ยวนะครับเดี๋ยวให้ดูสไลด์นี้มันอยู่มีหน้านี้รักษายอดอยู่ อันนี้สูตรแนะนำหกคน ถ้าแนะนำหกคนนะทุกคนหกคนเหมือนกันนะได้ยี่สิบสี่ล้านพี่สตองได้สองล้าน เนี่ยแค่แค่หมื่นเดียวเองนะ ถ้ารายได้จริงๆเนี่ยมันได้เท่าไหร่ห้าสี่แสนนะเนี่ยทีมแข็งอ่ะแต่คิดแค่หมื่นบาทเองรักษายอดนะครับทุกท่านครับรักษายอดเนี่ย ถ้าเรา ซื้อสินค้า ประมาณเอาสมมติว่าเราเองอยู่ตำแหน่ง เอ ดี นะตำแหน่งแรกนะที่หาลูกสองคนเนี่ยซ้ายหนึ่งคนขวาหนึ่งคนแล้วรับรายได้มาห้าแสนเนี่ยถามว่ารักษายอดเท่าไหร่ครับ ซื้อกาแฟไปห้ากล่องก็ได้ฮะ ห้ากล่องเจ็ดร้อยบาทหรือคลอโรฟิลหรืออะไรก็ได้ฮะ รักษายอดหนึ่งร้อยจะมีอ่าหนึ่งร้อยคะแนนนะครับจะมีรายได้ไม่เกินห้าแสนนะครับ ตั้งแต่ตำแหน่งที่สองไปถึงตำแหน่ง สุดท้าย นะครับตำแหน่งที่สองไปถึงตำแหน่งที่ห้านะครับรักษายอดที่สามร้อยคะแนน โดยเราซื้อกาแฟไป สิบห้ากล่อง สมมติดูนะ ก็รักษายอดสามร้อยคะแนนไปละเรียบร้อยละจะมีรายได้แค่วิกสตองนะครับ matching จะไม่ได้นะ จะรับ matching ก็ต้องมีห้าร้อยคะแนนขึ้นนะครับ รักษายอดต้องมีห้าร้อยคะแนนไปถึง หนึ่งพันห้าร้อย คะแนน matching เรานะครับ อืม อ่ะ โอเคเนาะมันเริ่มจะร้อนนะฮะมันจะหายใจไม่ออกแล้ว นะฮะ คำถามครับ
ครับอาจารย์เติมเงินยังไงครับ
ไม่มีเติมเงินฮะที่นี่เป็นรายเดือน
ไม่ใช่ไอ้ที่ที่เราจ่ายรายเดือนนะครับ จ่ายที่ไหนครับ
อ๋อโอเคเป็นคำถามที่ดี สมาชิกทุกท่านครับที่เอ่อใครที่ที่ได้ซิม ดี แท็ก มาแล้วบ้างขอมือหน่อย อ่าคุณฟังให้ดีนะ พอคุณโทรศัพท์ไปนะครับตอนนี้ไม่ทราบว่าเขาได้ทำให้แล้วหรือยังนะเพราะทางเราบอกว่าถ้าสมาชิกโทรเนี่ยคือในเครือข่ายเนี่ยมันได้ยี่สิบสี่ชั่วโมง อยู่แล้ว ต่อวันนะครับแต่เหมือนที่บอกนะโทรห้าสิบแปดนาทีคุณต้องวางก่อนแล้วก็ค่อยโทรใหม่นะครับแต่ถ้าโทรนอกเครือข่ายเนี่ยถ้าคุณโทรถึงหนึ่งร้อยบาทไปแล้วเนี่ยมันจะเอามาบวกกับสี่ สามเก้าเก้าก็ตีว่าสี่ร้อยแล้วกันจะได้จำง่ายนะสามเก้าเก้าคือสี่ร้อยนั่นแหละสี่ร้อยบวกโทรนอกเครือข่ายร้อยบาทเนี่ยครับ เป็นห้าร้อยบาทจะมี message เข้ามาเตือนก่อน ว่าขณะนี้ท่านมีค่าใช้จ่ายห้าร้อยบาทแล้วนะอ่าการว่าคุณจะโทรเยอะแยะมากมายแล้วก็ไม่ไปจ่ายเขาอะนะเขาจะมี message มาบอกนะฮะทีนี้การจ่ายเงินนะครับของ ดี แท็ก ไปจ่ายที่ ดี แท็ก ทุกสาขาในประเทศไทยนะครับ หรือมันจะมีที่ชำระหลากหลายวิธีการนะฮะตามเซเว่นตามร้าน ที่เขารับชำระนะครับรับเหมือนที่คุณไปจ่ายบิลทั่วไปนั่นแหละนะแบบเดียวกันนะฮะแต่ที่นี่เนี่ยนะครับคุณจะต้องมาซื้อสินค้าเพื่อรักษายอด โอนเงินมาสำหรับคนต่างจังหวัดนะครับโอนเงินมาแล้วก็บอกรหัสของคุณนะเขียนมันก็หรือจะอะไรมาก็ได้นะโทรมาบอกโทรมาเนี่ยเดี๋ยวจะมีเดี๋ยวเดี๋ยวรายละเอียดในการซื้อสินค้ารักษายอดนะครับคนที่อยู่ต่างจังหวัดนะครับเราจะแจ้งผ่านทางเว็บไซต์ให้ ตอนนี้เนี่ยทุกอย่างมันใหม่กิ๊กเลยบริษัทนี้เปิดมานับเป็นเสร็จแล้วสามสี่สิบวันเองนะครับ ไม่ใช่สามปีนะฮะสามสี่สิบวันครับครับอ่าท่านอาจารย์สมชายครับ
การรักษายอดนี่ถ้าเราไม่ใช้โทรศัพท์ได้ไหมฮะซื้อแต่อาหาร
ได้ครับเพราะตอนนี้เราจะพยายามเน้นมากินกินกันละอาหารเสริมแล้วเนี่ย ใครจะรักษาแต่โทรศัพท์นี้เราต้องไปจ่ายอยู่แล้วนะอย่าลืมนะฮะโทรศัพท์ไม่จ่ายเนี่ยโดนนอกจากระงับสัญญาณแล้วเนี่ยถึงเราไม่โทรเราก็ต้องจ่ายนะครับสามร้อยเก้าสิบเก้าเพราะเหมาจ่าย นะครับทุกท่านต้องเข้าใจว่านี่คือการเหมาจ่ายหนึ่งเดือน แต่ครบเป็นปีเลยนะฮะก่อนมันจะหมดอายุสัญญาเนี่ยนะฮะ คนใหม่ คนมาใหม่ก็คือ หนึ่งพันห้าร้อยยี่สิบแปด ตัดค่าสมัครสามร้อยออกไปก็เหลือ หนึ่งพันสองร้อยยี่สิบแปด บาท หรืออาจจะ หนึ่งพันสามร้อย อะไรแล้วแต่บางทีก็ไม่ถึง หนึ่งพันสองร้อย ด้วยแล้วแต่เราเลือกสินค้า ก็ประมาณพันนิดๆเองครับนะคนละใหม่นะโอเคเนาะ นะหลายท่านเริ่มหายใจไม่ออกแล้วผมก็เห็นใจนะครับอ่ะอีกคำถามเดียวคุณพี่ผู้หญิงครับ
อาจารย์คะเอ่อการที่ขึ้นตำแหน่งนี่คือยอดจะไม่ได้ถูกตัดทิ้งใช่ไหมคะ
สะสมให้ครับสะสมไปเรื่อยๆครับสะสมให้ โอเคเนาะ หมดเวลา